สวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA MT สิบ ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งนะครับสภาพสวยครับจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมามาชมมาเลยครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสไม่มีรอยขีดข่วนนะครับกรอบเรือนไมล์ครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับกุญแจชิปครบสามดอกครับสีดำสองแดงหนึ่งกุญแจกล่องด้านหลังก็มีมาให้ครบสองดอกเช่นเดียวกันหัวโช้คสวยนะครับไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยนะครับแผงข้างบนเดิมสวยครับไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวสอนต่างๆสามารถใช้งานต้องบอกว่าไม่มีเลือนลางครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติทุกฟังก์ชันปลอกแฮนด์เดิมครับกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่คดไม่งอแน่นอนครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับประกับคันเร่ง ตัวสอดต่างๆไม่มีเลือนลางนะครับ ชุดครอบถังเดิมครับเป็นสีเดิมนะครับฝาถังสวยครับไม่มีคราบสนิมนะครับแล้วก็ครอบถังแต่งเป็นคาร์บอนแท้แบบครอบเต็มใบเลยนะฮะนี่ครับยางกันรอยด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะครับเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้มาเพราะว่า rack ด้านหลังแต่งรวมถึงกล่องด้านหลังแต่งจากกีวีมีมาให้ด้วยครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะฮะด้านหน้าครับมาพร้อมกับนี่ชิวหน้านะครับชิวหน้าแต่งนะครับ <coughs> มาครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะไม่มีต้องบอกว่าไม่มีรอยไม่มีรอยแตกร้าวนะครับปากนกสวยไม่มีรอยบุบกระแทกแตกร้าวเช่นเดียวกันครับกระบอกโช้คคู่หน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับตรงนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับบังโคลนหน้าครับเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันยางด้านหน้าครับต้องบอกว่าสภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก Pirelli นะครับ Diablo Corsa โฟร์ ครับโอ้โหรุ่นใหม่ล่าสุดเต็มมากๆครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะฮะกระบอกอ่านะครับการล้มล้อหน้าแต่งนะครับแกนโช้คสวยกระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยเช่นเดียวกันแผงหม้อน้ำแต่งครับจาก นี่ครับจาก เอ็ม เอ ดี นะครับเราถึงตัวแผงออยล์ด้านล่างเป็นของแต่งเช่นเดียวกันนะฮะ มาครับชุดแรมแอร์ด้านข้างแต่งนี่ครับต่อไปครับนี่ฮะ ต้องบอกว่าหุ้มด้วยสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอนโลโก้อยู่ครบนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี ครับ กันล้มด้านข้างแต่งครับแบบตรงรุ่นนะครับคันนี้มาพร้อมกับครอบแข้งแต่งจาก จี บี Racing นะครับทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เลยนี่นะครับแข้งเครื่องสวยครับเป็นสีเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับพักเท้าฝั่งขวาครับไม่มีแตกหักคันเบรกหลังครับไม่คดไม่งอคันนี้เฟรมเดิมสวยอ่าคันนี้ดูก่อนเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยนะฮะกระปุกมันเบรกสวยใส นะครับพักเท้าหลังสวยครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก Akrapovic นะครับเป็นของแท้เบิกศูนย์นะฮะมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีครับนี่ครับไม่มีสะดุดเลยสวิงอาร์มฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานเลยจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ ขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังจาก Pirelli Diablo Super Corsa โฟร์ครับตัวใหม่ล่าสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกลมๆแบบนี้ฮะ นี่ครับไฟท้ายเดิมสวยครับท้ายสั้นแต่งศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้ายครับ มาดูครับโซ่สเตอร์ครับเดิมติดรถจากศูนย์ครับสวยใสเหมือนใหม่ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับนี่ฮะสวยๆครับไม่มีแตกร้าวนะฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่ง ระบบเกียร์ quick shifter นะครับสามารถใช้งานได้ตามปกติแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะได้การแข้งแต่งจาก จี บี Racing ครับเป็นของแต่งเช่นเดียวกันมาดูเฟรมหน่อยเฟรมเดิมสวยครับน็อตเดิมสวยไม่มีรอยนะครับ นี่ฮะชุดดำแอร์ฝั่งซ้ายครับหุ้มด้วยสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอนนะครับไฟนิ่งฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวกันล้มสวยไม่มีรอยครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งใสนะฮะตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์นะครับจานเบรกด้านหน้าก็ เป็นแค่รอยครับสัมผัสกันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่เพียงนะครับนี่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีก บอกเลยว่าถ้าคุณมองหา MT10 ครับมาพร้อมกับของแต่งแบบนี้ยางเต็มๆนะครับออปชั่นเต็มๆแบบนี้ครับบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเรามีให้เลือกตอนนี้อยู่สองคันครับถ้าคุณหาอยู่รีบมาครับ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ